91 หา มา เล่า
ทุกๆวันจันทร์นะฮะในช่วง 10:30 โดยประมาณนะคุณผู้ฟังนะฮะก็จะมีช่วงของ 91 หามาเล่าวันนี้จะเป็นพี่กุ้งค่ะคุณพนิดามาสกุลนะคะพี่กุ้งเนี่ยเป็นนักจัดกระบวนการเรียนรู้ค่ะสวัสดีพี่กุ้งค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
โอ้โห วันนี้ไม่เห็นหน้าเห็นตากันนะคะ
ใช่วันนี้พี่กุ้งมาทางสายโทรศัพท์เนาะ
ใช่ใช่เพราะว่าอยู่ในบทบาทของผู้ดูแลอยู่ค่ะตอนนี้เนาะ
อ๋อกำลังทำอะไรอยู่ที่ไหนยังไงรายงานตัวเลยค่ะ
ก็ จะ ดู <laughs> กำลังอยู่ที่จังหวัดสระแก้วนะคะก็ดูแลคุณพ่ออยู่เพราะว่า
อ๋อ อืมอืม
ตอนนี้คุณหมอก็ให้ดูแลแบบประคับประคองแล้วนะคะเราก็คิดว่าแต่ละวันมันก็เป็นโอกาสจริงๆแล้วมันก็คือ พี่กุ้งจะพูดว่ายังไงดีอะ ด้วยข่าวหรือด้วยอะไรอย่างนี้นะ
ค่ะ
เยอะแยะมากมายเลยตอนนี้แบบเราก็เห็นข่าวคนสูญเสียไม่ว่าจะเป็นคนที่มีชื่อเสียงในวงการหรือแม้แต่เพื่อนที่อยู่ใน Facebook ของเราหรือ
อืม
ในช่วงต่างๆเนี่ย ช่วงนี้ก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไรพอเราอยู่ในสภาวะที่เราจะต้อง อยู่ใน ช่วงเวลาของการที่ต้องแบบ คนใกล้ชิดเรามันก็ต้องเตรียมตัว แล้วเข้ามาให้เราแบบเห็นแล้วก็มันเหมือนกับทำให้เราต้องสะท้อนใจอยู่
อืม
นะคะอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่พี่กุ้งเชื่อว่าทุกคนก็ผ่านช่วงเวลานี้พี่กุ้งก็เลยเลือกที่จะ
ค่ะ
วันนี้อยากจะชวนทุกคนคุยเรื่องนี้เพราะว่ามันเป็นจังหวะที่ครั้งหนึ่งในชีวิตทุกคนต้องเจอแน่ๆนะซึ่งการเจอเนี่ยเราจะเจอแบบไหนอย่างไรแล้วในฐานะที่เราเนี่ย
อืมค่ะ
เห็นว่าจริงๆแล้วชีวิตมันก็คือกระบวนการเรียนรู้
อืม
พี่กุ้งก็มองว่าสิ่งนี้ มันก็ทำให้เราต้องเผชิญหน้ากับการจากพรากแบบที่เราต้องเข้าใจมันแล้วเราจะเรียนรู้แล้วอยู่กับมันได้อย่างไรที่มันจะไม่ทำลายชีวิตที่เหลืออยู่ต่อไปแต่ทำให้ชีวิตที่อยู่เหลืออยู่ต่อไปของเราเนี่ยค่ะ เป็นการเติบโตด้านในเนาะคงไม่ใช่เรื่องของการเติบโตทางร่างกายนะคะ
ค่ะ อืมคือก็เคยได้ยินเหมือนกันนะพี่กุ้งเขาบอกว่า หลายสิ่งหลายอย่างที่เราได้เจอเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการที่เราต้องผ่านอุปสรรคผ่านเรื่องความยากลำบากในแต่ละช่วงเนี่ยมันทำให้ชีวิตเราเนี่ยเหมือนมันโตขึ้นจริงๆนะ
ใช่ค่ะมันคงไม่ได้ทำให้เราตายเนาะอะไรที่มันมาเนี่ย
อ่า ค่ะ
นะคะพี่กุ้งก็มองว่าอย่างนั้นแล้วก็โดยทางทฤษฎีแล้วนะคะ จริงๆมันจะมีทฤษฎีทางจิตวิทยาอยู่ที่บอกเล่าเรื่องราวนี้ว่าเมื่อมนุษย์ต้องเผชิญ กับสิ่งที่ไม่เป็นที่พึงใจ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการจากพรากทั้งจากเป็นและจากตาย
ค่ะ
มันจะมีขั้นตอนของจิตใจที่เราต้องเผชิญอยู่ที่ว่าเราจะผ่านมันได้หรือไม่ได้ นี้เขาเรียกว่าเป็น
อืม
five step of grief นะคะ
ค่ะ
อันนี้มันก็จะเห็นว่าแน่นอนเมื่อเราได้รับข่าวร้ายใดๆ
อืม
ขั้นแรกเนี่ยเราจะปฏิเสธก่อน ใช่ไหม
ค่ะ
เรามักจะบอกตัวเองว่าไม่จริงหรอกมันใช่หรอ
อา อือๆๆ
มันต้องมีอะไรผิดพลาดแน่ๆเลยข่าว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคนใกล้ตัวหรือเรื่องใหญ่ๆเหมือนที่เพิ่งผ่านมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ถ้ามันกระทบใจเราเห็นด้วยไหมคะ
เห็นด้วยโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับคนใกล้ตัวเราเนี่ยนะคะวูบแรกที่เราได้รับข่าวคราวอะไรเงี้ยเราก็จะมีความรู้สึกแบบนั้นน่ะจริงเปล่า
กุ้งเห็น ใช่
ผิดแล้วมั้งอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ไหมใช่ไหม
อา ค่ะ
ทีนี้พอมันถึง stage ที่หมอมันยืนยันแล้วว่าจริงแน่เนี่ย
อืม
เราก็จะไปใช้กระบวนการที่โกรธ <laughs> นึกออกไหมคะโกรธโชคชะตาโกรธตัวเอง
ค่ะ ทำไมต้องเกิดกับคนใกล้ตัวเราอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะเออ
หรือแม้แต่ โกรธ ใช่ใช่ก็โทษไปหรือว่าเราทำไม่ดีพอเหรอมันถึงเกิดเหตุการณ์แบบนี้
ค่ะ
หรือ ที่มักจะเป็นอยู่บ่อยๆก็สำหรับถ้าเราไปไม่ทันหรืออะไรอย่างเงี้ยสิ่งหนึ่งที่จะพูดทำไมไม่รอเราก่อน
อา
ไอ้แบบนี้มันคือโกรธคนที่จากไป
เหมือนโทษคนอื่นอยู่ตลอดเวลานะ <chuckles>
หรือแม้กระทั่งโทษตัวเองด้วยนะคะ
อะฮะ
ใช่ไหมเราน่าจะทำได้ดีกว่านี้รู้อย่างนี
เออๆๆๆๆอาๆรู้งี้ใช่ๆใช่
้เราน่าจะ1 2 3 4 5ใช่ไหมคะ
รู้งี้เราน่าจะออกจากบ้านให้เร็วกว่านี้อะไรประมาณนี้ด้วยใช่ไหมคะ
เนี่ยแหละค่ะ
อา
อันนี้คืออาการโกรธตัวเองค่ะ
ค่ะ
มันก็จะเห็นว่าความโกรธที่มันพุ่งออกมามันพุ่งไปไหนก็ได้ค่ะ
อืม
บางทีมันพุ่งรอบทิศ ไปจนถึงบางครั้งโกรธภาพรวมใหญ่เลยนะทำไมระบบสาธารณสุขมันไม่เอื้อให้คน
อา
นึกออกนะ
ค่ะ
มันก็จะมี step นี้อยู่
อืมค่ะ
นะคะแล้วก็ step ที่3เนี่ยเราจะเริ่มต่อรองค่ะ
ค่ะ
ต่อรองเช่นถ้าเขากลับมาได้ฉันจะ
อา
หรือ ถ้าเกิดว่ามีโอกาสอีกครั้งหนึ่งเราจะอะไรอย่างเงี้ยนะคะต่อรองกับสิ่งต่างๆ
อือๆๆ ค่ะ
หรือต่อรองที่บางครั้งเนี่ยมันเป็นการต่อรองที่ทำร้ายคนจะจากไปอะนะคะก็คือ
อืม
ปั๊มหัวใจได้ไหมคะหมอใส่ท่อก็ได้
อ๋อ อือๆๆ
ทำอย่างไรก็ได้ให้เขาอยู่กับเราได้ โดยที่เราไม่ได้คิดว่าสิ่งที่ทำไปนั้นสุดท้ายเขาหายหรือไม่ เรายังไม่ได้ประเมินให้ชัดเจนดีพอ
อืม ค่ะ
มันจึงเป็นการยื้อเพราะเรากำลังจะต่อรองกับความทุกข์ข้างในใจเรา
อืมมันก็เหมือนเป็นสิ่งที่เราทำเพื่อตัวเองนะโดยที่ไม่รู้ว่าคนอีกคนหนึ่งที่เราไปทำเขาแบบนั้นเนี่ยเขาจะโอเคหรือเปล่าเขาจะชอบไหมอะไรอย่างเงี้ยเขาจะทุกข์ต่อไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้ ใช่อย่างของพี่กุ้งเนี่ยคุณหมอก็ บอกว่าให้ไปคุยกันนะ
ค่ะ
ในพี่น้องหรือถ้าคุยกับคุณพ่อได้ แล้วคุณพ่อยอมรับได้ซึ่งเราก็ต้องไปมีศิลปะการคุยเนาะ
อาค่ะ
ว่า ถ้าเกิดหัวใจหยุดเต้นจะให้ปั๊มไหม
อืม
จะให้ใช้เครื่องมือทางการแพทย์เข้าไปช่วยหรือเช่นใส่ท่อหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ซึ่งเราจะไปคุยกับผู้ป่วยตรงๆก็ไม่ได้นะคะมันก็จะต้องมี
อืม
วิธีการในการไปสื่อสารในจังหวะที่เขาสบายใจ ในจังหวะที่เขาพร้อมที่จะพูดคุยกับเรื่องการจากไปของตัวเองอันนี้ก็เป็นอีกศิลปะอีกแบบหนึ่งที่เราต้องมีวิธีการ
ซึ่งมันก็ยากนะพี่กุ้งดูแล้วมันก็ยากนะวิธีการนี้
ซึ่ง มันยากค่ะ
เพราะบางทีเราไม่รู้ว่าคนที่กำลังจะจากไปเนี่ยเขาจะโอเคหรือเปล่าหรือเฮ้ยมาแช่งจะหรือเปล่าอะไรเงี้ยใช่ป่ะ
มันยากแต่ ใช่ ใช่ ใช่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 แต่การเคลียร์กันแบบนี้ค่ะ มันจะทำให้เรายอมรับการต่อรองได้มากขึ้นแล้วดีขึ้น
อืมค่ะ
แล้วมันจะหาเวที่ดีที่สุด
อา
ที่มันจะทำให้เรากับเขาเนี่ยไม่ติดค้างกันได้พี่กุ้งว่านะ
ค่ะ อืม
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งขั้นตอนที่มันจะอยู่ใน Five Steps of Grief ซึ่งมันเป็นขั้นที่3ของจิตเราแล้วนะคะ
ค่ะ
หลังจากนั้นเนี่ยมันจะเข้าสู่เรื่องของความเศร้าค่ะ
อืม
รู้สึกว่างเปล่าวงลึกเศร้าจับใจ คิดถึงได้กลิ่นนี้ก็โอ้เสื้อผ้าที่ยังอยู่
อืม
อันนี้ล่ะค่ะมันจะเป็นกระบวนการที่ถ้าเราทำขั้นต้นก่อนที่จะจากไปกันไม่ดี
ค่ะ
มันจะเป็นฟิลที่มันจะมาหลังจากการจากไป
อา ค่ะ
ที่มันจะเศร้าลึกรุนแรง ซึ่งตรงนี้มันก็เป็นในขั้นตอนเนาะอันนี้มันเป็น process การเรียนรู้
ค่ะ
แล้วสุดท้ายเนี่ยค่ะ มันถึงจะเกิดการยอมรับ
อืม
ค่อยๆยอมรับได้ว่าการจากพรากเนี่ยเป็นธรรมชาติของชีวิต ซึ่ง เอาจริงๆแล้วบางคน ไม่เคยถึงขั้นที่5ด้วยซ้ำไป
อือฮึ
จนกระทั่งเราต้องจากไปเอง
อ๋ออือๆๆ
เราก็ต้องจากไปด้วยบางคนไม่เคยถึงขั้นที่5
อือๆ ค่ะ
เพราะสุดท้ายแล้วมันอาจจะไปตกอยู่ในเรื่องของ ความเศร้าหรือยังไปวนอยู่กับการต่อรองหรือโกรธหรือยังรับไม่ได้
อืม ค่ะ
วนกลับไปกลับมาอยู่แบบนี้ค่ะ
โอ้อันนี้น่าห่วงนะอันนี้น่าห่วง
ใช่ใช่ซึ่งการวนในแต่ละขั้นของแต่ละคนเนี่ยค่ะ ก็ใช้เวลาไม่เท่ากัน
อืม
นะคะซึ่ง บางทีเนี่ยแต่จริงๆพี่กุ้งที่พี่กุ้งอยากชวนคุยเรื่องนี้เพราะพี่กุ้งเห็นประเด็นสำคัญว่าถ้าเกิดว่าเรา สามารถเตรียมตัวกันได้ก่อนที่จะเกิดการจากพรากจริงๆเนี่ย
ค่ะ
การจากกันครั้งนี้มันจะทำให้ทั้งเราแล้วคนที่กำลังจะเดินทางไกลเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ต่างเติบโตซึ่งกันและกันจนสุดท้ายแล้วเนี่ย คุณพ่อพี่กุ้งเองก็อาจจะ คืนลมหายใจไปแบบที่คุณพ่อก็เข้าใจว่าชีวิตคืออะไร
ค่ะ
แล้วคุณพ่อก็จะเป็นคนที่ยอมรับต่อการเกิดมาครั้งหนึ่งในชีวิตที่เขาทำอย่างแบบครบสมบูรณ์แล้วโดยที่ไม่มีอะไรติดค้างคาในใจ
อืม ค่ะ
คิดว่าอันนี้เป็นการส่งคนเดินทางไกลที่ดีที่สุด ที่คนเป็น คนที่ต่อกันเป็นกัลยาณมิตรต่อกันเนี่ยค่ะ
ค่ะ
จะทำให้กันได้อันนี้พี่กุ้งว่ามันเป็นเรื่องสำคัญก็เลยอยากจะคุยเรื่องนี้แม้กระทั่งเด็กตัวเล็กๆนะคะ
อืม ค่ะ
อย่างจริงๆเนี่ยในช่วงเวลาที่พี่กุ้ง ดูแลคุณพ่ออยู่เนี่ย นอกจากเห็นข่าวทั้งหมดทั้งมวลแล้วเนี่ย พี่กุ้งเมื่อวานนี้เองพี่กุ้งก็ยังต้องไปส่ง คนที่วัยใกล้เคียงกับคุณพ่อเป็นคุณยายของเป็นญาติ
ค่ะ
เดินทางไกล
ค่ะ
โดยที่ต้องเอาหลานตัวเล็กเนี่ยค่ะไปมีประสบการณ์การเรียนรู้ด้วยนะ ว่า
อืม
การจากพรากครั้งแรกในวัยที่เขาต้องเจอสิ่งเนี้ยตอนที่เขายังไม่2 ขวบดีเนี่ย
ค่ะ
เขาจะมีท่าทีอย่างไรเด็กกลัวนะคะแต่ว่าการกลัวนั้นน่ะผู้ใหญ่จะค่อยๆมีท่าทีในการพาเด็กเนี่ยไปเผชิญสิ่งนี้อย่างที่เด็กเข้าใจเนี่ย
อ๋อ อืม
มันทำได้อย่างไร ซึ่งก็โอ้โหเหมือนที่พี่กุ้งบอกอะ
ค่ะ
พอมันเจออะไรปุ๊บเนี่ยเราจะต้องไปเจอไอ้แบบนี้ค่ะมันมากระเทือน ทำให้เราเกิดการกระเทือนข้างในแล้วเราก็จะนึกย้อนกลับไปหาคุณพ่อมันก็ดีมันก็ทำให้เราได้เตรียมเอาจริงๆในแง่มุมนึงเนี่ย
อืม ค่ะ
มันก็ทำให้เราได้เตรียมจริงๆนะคะ
อืม
เพราะว่าถ้าเราไม่ได้อยู่ในสถานการณ์ร่วม ตอนดูข่าวเห็นข่าวมันจะมีคลิปเยอะแยะเลยนะคะที่คุณแม่ของน้องบอยปกรณ์เนี่ย
ค่ะ อา
คือลมหายใจไปเนี่ย ถ้าอยู่ในภาวะอื่นใดเราก็เสียใจกับน้องๆอยู่แล้วเพราะว่าการจากพรากเป็นความเศร้า
อืม
เราก็รู้สึกว่าโอ้ให้กำลังใจหรืออะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
แต่พอเรามีอารมณ์ร่วมอะค่ะนี่มันไม่ใช่แค่ระวังเรื่องคุณพ่ออย่างเดียวนะพอข่าวมากระทบพอเรามีอารมณ์ร่วมอยู่ในสถานการณ์ใกล้เคียงความเศร้ามันมากกว่าปกติค่ะ
ค่ะ อืม อืมค่ะ
ไม่ใช่แค่แสดงความเสียใจต่อเขา ดูบางจังหวะเราก็มีน้ำตาไหล
ค่ะ
แต่สำคัญที่สุดเราต้องยอมรับกับตัวเอง ว่าอ๋อนี่คือความเศร้า
ค่ะ
มันเข้ามาหาเรามันอาจจะด้วยจากสาเหตุอะไรก็แล้วแต่
อืม
แต่เมื่อมันมีสถานการณ์แบบนี้เกิดขึ้นมาเราอย่าเพิ่งไปปฏิเสธเพราะเราไม่ใช่คนที่แข็งแกร่งที่สุดหรอกค่ะ
ค่ะ
เราก็ยังเป็นผู้เรียนรู้
อืม
แต่ เมื่อเรายอมรับกับมันแล้วเรากลับมาพิจารณาทบทวนข้างในดีๆเนี่ยค่ะ
ค่ะ
เราก็จะเอาสิ่งนี้มาให้เกิดเป็นประสบการณ์เมื่อเวลาที่เราต้องเจอ เราจะต้องวางท่าทีของจิตอย่างไรอันนี้ค่ะพี่กุ้งว่าสำคัญจึงรู้สึกว่าโอ้โหอันนี้มันเป็นประสบการณ์ที่สดๆร้อนๆเลยอยากชวนคุยกับเรื่องนี้
อืม ค่ะ
กุ้งคิดว่าทุกคนต้องเจอแน่นอน
อืมถ้าใครเจอแบบนี้ก็อย่าง5ขั้น5ข้ออย่างที่พี่กุ้งพูดถึงเนี่ยถ้าเราสามารถผ่านไปได้อย่างรวดเร็วในแต่ละขั้นตอนนะพี่กุ้ง มันก็จะทำให้เราเติบโตขึ้นอย่างรวดเร็วด้วยเหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ชีวิตมันก็จะง่ายหน่อยนึงมันจะไม่ต้องไปจมอยู่นาน
อืม
เพราะจริงๆเราแก้ไขไม่ได้การจากพรากนี่เป็นธรรมชาติเป็นปัจจัย
ค่ะ
แวดล้อมที่เราไม่สามารถ แก้ไขอะไรได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ไม่ได้อยู่ในการควบคุม
อืมตัวเราเองก็เถอะ <chuckles> เรายังควบคุมไม่ได้เลยว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับเราถูกไหมคะ
ใช่ใช่ไม่ว่าจะจากเป็นหรือจากตายด้วยนะคะ
อา ค่ะ นะ
อันนี้ค่ะสำคัญ
อืม
จริงๆแล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือ ถ้าเราต้องตกอยู่ในสถานการณ์ของคนที่เป็นผู้ดูแล
อา
ทุกวันนะคะมันอยู่ด้วยความรู้สึกที่เราต้องจัดการ
ค่ะ
สภาวะ ข้างในของเราอยู่ทุกวัน
อืม
เราจะต้อง เรียกว่าอะไรคะนอกจาก เราต้องใช้กำลังกายแล้วนะคะ
ค่ะ
กำลังใจก็เป็นเรื่องสำคัญเพราะว่า
มากด้วย
เราต้องแบ่งเวลาให้ดีระหว่างการดูแลผู้ป่วย
ค่ะ
กับการดูแลตัวเอง
อาใช่ค่ะ
แล้วที่สำคัญก็คือพี่กุ้งก็อยากจะให้กำลังใจสำหรับทุกท่านที่กำลังฟังอยู่ณตอนนี้นะคะ
ค่ะ
แล้วก็อยู่ในสถานะของผู้ดูแลด้วยนะคะ
อืม
ให้กำลังใจอย่างเข้าใจมากๆเลยก็คืออันที่หนึ่งคุณก็ต้องเปิดพื้นที่อ่อนแอให้กับตัวเองบ้างก็ได้นะคะ
ค่ะ อืม
เพราะว่าบทบาทหนึ่งพอเราเป็นผู้ดูแลสิ่งที่เรามักจะคิดอยู่เสมอก็คือฉันต้องเข้มแข็งอยู่ตลอดเวลาเพราะ มีคนที่ฉันต้องปกป้องและดูแล
ค่ะ
อันนี้มันทำงานโดยอัตโนมัตินะคะดังนั้นเราต้องรู้ทันมันสักนิดนึง
อืม
แต่ในขณะที่เราต้อง พยายามที่จะทำตัวเป็นผู้เข้มแข็งอยู่ตลอดเวลาเนี่ย
อืมค่ะ
ความจริงมันเป็นแบบนั้นไม่ได้ค่ะ
ค่ะ
มันจะทำให้เรา รู้สึกแย่ไปด้วยซ้ำและรู้สึกผิดถ้าเราเข้มแข็งได้ไม่มากพอ
อืม
ดังนั้นเนี่ยมันอาจจะต้องมีการแตะมือกัน
ค่ะ
มีการส่งต่อบางช่วงเวลา
อืม
สลับกันเพื่อที่ให้โอกาสกับ ผู้ที่ทำหน้าที่เป็นผู้ดูแลเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ได้ผ่อนบ้าง
ค่ะ
ได้มีพื้นที่ของตัวเองที่จะไป ลดความเครียด
อืม
จากสถานการณ์ที่ต้องเผชิญ อันนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญที่อาจจะต้อง
อืม
เกื้อกูลกันถ้ามีคนใดคนหนึ่งในบ้าน
ค่ะ
อยู่ในภาวะวิกฤตแล้วต้องมีหนึ่งคนเสียสละ
ค่ะ
ตัวเองไปเป็นผู้ดูแล
อืมซึ่งพี่ปุ้มเชื่อว่าเหตุการณ์ความยากลำบากในครั้งนี้นะคะพี่กุ้งจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดี เชื่อแบบนั้นจริงๆเชื่อแบบนั้นจริงๆนะคะซึ่งวันนี้ขอบคุณมากๆที่มาแชร์ประสบการณ์กับเรานะคะขอบคุณมากเลย
พยายา ม ค่ะ ใช่ค่ะ
กับ91หามาเล่าเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในโอกาสหน้านะคะพี่กุ้ง
ค่ะ โอ้ ขอบคุณมากเลยค่ะให้กำลังใจทุกคนนะคะ
ขอให้ผ่าน ให้กำลังใจพี่กุ้งด้วยนะคะแล้วก็ส่งกำลังใจให้คุณพ่อพี่กุ้งด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะพี่กุ้งพนิดามาสกุลนะคะนักจัดกระบวนการเรียนรู้เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในโอกาสหน้ากับ91หามาเล่าค่ะ
91 หา มา เล่า
ถนนสายร้อนสุดยอดรถติด